กล่องสุ่ม iPhone 50,000 บาท พร้อมยัง
พร้อม โอ
เฮ้ย
้
สวัสดีครับผมนี่อยู่กับผมนะครับเสือครับผมเราอยู่ในช่วง ไม่มีชื่อช่วงแล้วกัน <laughs> โอเคครับผมวันนี้ครับผมจะทำการเซอร์ไพรส์นะครับผมน้องมุกนะครับด้วย นี่ครับทุกคนเห็นปะนี่ก็คือ iPhone 13 Pro นะครับผมพี่เสือไปจัดมาแล้วนะครับนี่ของใหม่เอี่ยมเลยนะครับนี่ของใหม่เอี่ยมเลยนะครับเนี่ยเครื่องอยู่นี่เลยนะยังไม่อยากเปิดยังไม่อยากเปิดโอเคนะครับผมก็เป็นตัว256 จิกนะครับที่ผมตัดสินใจซื้อให้ก็ถือว่าเป็นวันครบรอบก็ได้เนาะครบรอบที่ที่ผ่านมาที่ยังไม่ได้ของขวัญนะครับเพราะว่าผมติดต่อน้องมุกช่วงนี้ไม่ได้เลยง่ายๆคือติดต่อไม่ได้ทักไปก็ไม่ค่อยตอบโทรไปก็ไม่ติดเพราะว่าเหมือนเครื่องเก่ามีปัญหาก็เห็นน้องมุกเขาโพสอะไรเงี้ยแบบโทรศัพท์เสียแล้วก็จะเอาไปซ่อมอยู่อะไรเงี้ยผมก็เลยถือโอกาสนี้เลยนะครับแล้ววันนี้ผมจะแกล้งไปด้วยในตัวนะครับแกล้งเซอร์ไพรส์ด้วยวิธีการนี่ กล่องสุ่ม iPhone งบ 60,000 บาท ไม่ถึงหรอกผมจะหลอกว่าผมอะซื้อกล่องสุ่มมานะครับแล้วก็ชวนน้องมุกมาถ่ายคลิปมาช่วยลุ้นกันหน่อยอะไรเงี้ยนะครับโอเคเราจะทำการเอาของเนี่ยลงไปในกล่องสุ่มนะครับแล้วเตรียมเซอร์ไพรส์นะครับอยากจะดูสีหน้าว่ายังไงนะครับผมคนที่ดูอยู่นะครับกดไลค์ผมหน่อยคนละ1ไลค์ครับโอเคนี่จะเป็นกล่อง iPhone ผมนะครับส่วนตัวผมใช้ iPhone 13เป็นแบบ iPhone 13 Pro Max นะครับแต่ว่าไม่ได้ถ่ายรีวิวให้ดูเนาะผมซื้อมาใช้แล้วนะครับนี่เป็นกล่องผมเอาใส่ลงไปเลย1กล่องอะแดปเตอร์อันนี้ซื้อให้น้องมุกนะครับก็เอาใส่ลงไปด้วยนะครับผมมีเคสนี่ให้มันเนียนเนียนนี่อันนี้เป็นเรียกว่า stream แบบว่าชุดสตรีมเมอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับยังใหม่ไม่เคยใช้เอาใส่ลงไปด้วยเป็นเหมือนของไอทีนี่มีโทรศัพท์เครื่องเก่าครับผมอันนี้อยากจะเอาไว้แจกนะเครื่องนี้อยากจะเอาไว้แจกนะครับแต่ไม่รู้จะแจกวิธีไหน เคสโทรศัพท์เก่าๆเอาไปคิดว่าเป็นของมือสองอะไรเงี้ยนี่เครื่องจริงครับผมใส่ลงไปเลย แต่ว่าเปิดมาก็ต้องเห็นดิมันต้องมีกล่องหน่อยไหมบอยต้องมีกล่องหน่อยไหมหากล่องก่อนแล้วกันหากล่อง โอเคนะครับผมเราได้กล่องมาแล้วนะครับ2กล่องนะครับผมนี่ไปหากล่องมาแล้วโอเคเราจะเอา iPhone นะครับใส่เข้าไปครับอันนี้จะเป็น iPhone กล่องเปล่านะครับเป็นกล่องเก่าผมเองนะครับเราใส่เข้าไปเลยเนียนๆเนียนๆมันจะได้แบบลุ้นหน่อยไม่เปิดมาเจอกล่อง iPhone อะไรเงี้ยนี่ครับผมของจริงอยู่นี่หนักหน่อยผมจะใส่กล่องนี้เลยครับ ป๊าบเราจะทำการปิด โอเคใส่เข้าไปครับผมนี่ โอเคทุกคนดูเลยครับนี่คือกล่องสุ่ม iPhone นะครับผมกล่องสุ่ม iPhone 13 Pro Max นะครับผมราคา 50,000 บาทนะครับทุกคน โอเคเราจะทำการปิดกล่องแล้วเดี๋ยวเราไปตามน้องมุกนะครับผมก็คือชวนน้องมุกไว้แล้วล่ะครับก็เดี๋ยวรอน้องมาถึงนะครับแล้วก็จะมาเซอร์ไพรส์กันครับทุกคนขอหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยไป มาแล้วครับผมทุกคนนะครับน้องมุกมาแล้วนะครับที่เรานัดไว้นะครับ
ได้อะไรกันเลย
นัดว่าจะมาทำคลิปกล่องสุ่ม iPhone 50,000 บาทโอเคครับผมก็มาจากช่อง
สมูทตี้ค่ะ
ชื่ออะไรครับ
สมูทตี้ตอนนี้แทบจะไม่ได้ทำอยู่แล้ว
<laughs> ช่องหลัก
<laughs> อย่าโปรโมทเลย
ช่องหลักนะครับผมโอเคครับผมวันนี้ก็คือจะให้น้องมุกเนี่ยมาช่วยลุ้นนะครับกล่องสุ่ม iPhone นะครับ
รับรองว่ามีมุกอยู่นะได้ชัวร์มี iPhone 13อ่ะ
ให้เลื อกเลยในกล่องเนี้ยเอาอะไรก็ได้ให้เลือกเลยจริงวันนี้คือลุ้นเหมือนกันว่าจะได้หรือเปล่า
จริงเปล่า มีแน่นอนค่ะทุกคนระดับมุกแล้ว
ไม่มีหรอกแต่ว่าเคยเห็นหลายคนก็คือแบบได้มือสองแบบอาจจะไม่ได้ iPhone แบบอันเป็นรุ่นเก่าอะไรเงี้ย iPhone 11 อะไรเงี้ย
รับรองว่ามีมุกอยู่ iPhone 13
ไปช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับขอให้ได้ครับผมถ้าได้นะมุกเลือกเอาเลยในเนี้ยเอาไปเลย1ชิ้น
หนึ่งชิ้นเหรอ
ให้มุกเปิด
ทุกคน กดไลค์เยอะๆนะคะมุกว่ามุกต้องได้แน่
ให้เปิดแล้วพี่กรีดให้ก็ได้พี่กรีดให้ก็ได้นี่นะครับทุกคนนี่กล่องใหม่ด้วยนะ สั่งพี่สั่งมาเป็นเดือนอ่ะ
กี่บาทเนี่ย
50,000
จริงป่ะ
จริง
กล่องเนี่ยนะ50,000
ใช่
ถ้า50,000ขนาดนี้มี iPhone 13แน่นอน
แต่ของไม่หลายชิ้นนี่ใหม่ๆเลยสั่งมาเป็นเดือนนะกว่าจะได้ pre-order ขอด่วน เฮ้ยมาครับ หุยพร้อมยัง
พร้อม โอ
เฮ้ย้
แต่ทำไมมันมีของน้อยจังอะกล่องตั้งใหญ่มาเริ่ม
แสดง หุย ทุกคนอันนี้แพงมากเลยเนี่ย
อะไรอะ
เกี่ยวกับพวกสตรีมมิ่งสาย stream
อ๋อมันคล้ายๆแบบเอฟเฟกต์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่อุ้ย
โอ
นี่แต่ว่าทำไมมีรอยแกะมือสองหรือเปล่า
้
อุ้ยยังใหม่อยู่เลย
อุ้ย อุ้ย
ดูดิ
อุ้ย นี่ไงมันสำหรับไอเนี้ยคนที่เอาไว้ไลฟ์สดใช่ไหม
ใช่ใช่นี่แหละ
แล้วเอาไว้กดเสียงเอฟเฟกต์อะทุกคนแบบเสียงขับอุ้ยไม่
ใช่ครับ ใช่ของใหม่นี่
โห
กลิ่นไอเนี่ย
กี่บาทวะเนี่ยนี่ทุกคนมันมีหลายเสียงหลายเอฟเฟกต์มากดูดิอุ้ยกี่บาทอะเช็คราคาได้ปะ
นี่ <laughs> มาชิ้นต่อไป
ได้
โอเคไปชิ้นต่อไปเฮ้ย
แค่ชิ้นแรกก็แพงแล้วว่ะทุกคน
โทรศัพท์
โอ
แต่ว่าไม่ใช่
้
iPhone นะครับ
ไม่ใช่ iPhone 1,900 1,900
มีเขียนราคาด้วย 1,990 คือที่1,990เฮ้ย
ซื้อมาตั้งกล่องนี้50,000แต่ได้โทรศัพท์มาอุ้ย
นี่โทรศัพท์นะครับผมนี่
ไม่อยู่
เอ้ยไม่
ไม่หรือมือสองเนี่ยเฮ้ยไม่อยู่ฟิล์มยังติดอยู่เลย
อยู่ อันนี้เอาไงดีอ่ะแจกคนดูไหม
ไม่มุกต้องว่ามุกต้องได้ iPhone 13บ้างแหละนะมันเป็นกล่องสุ่ม iPhone ไม่ใช่เหรอทำไมมันได้อะไรมาก็ไม่รู้เนี่ย
ใช่ ก็คงจะเป็นเกี่ยวของไอที
เฮ้ยใหม่ใหม่ทุกคนดู ใหม่มาก
เอางี้ดีกว่าถ้างั้นอันเนี้ยน่าจะไม่ได้ใช้แจกคนดูแล้วกันครับเครื่องนี้1,990ใครที่อยากได้ให้คอมเมนต์เลยดี
คอมเมนต์ว่าพี่เสือรักไหม เราเล่น
เอางี้ดีกว่าคอมเมนต์ดีกว่าว่าทำไมถึงอยากได้แล้วก็ใส่ชื่อ Facebook ด้วยกดแชร์ด้วยนะเอาง่ายๆคือกดไลค์คลิปนี้กดแชร์คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์ว่าทำไมถึงอยากได้แล้วก็ใส่ชื่อ
โอเค
Facebook ของตัวเองไว้ด้วยนะครับโอเคต่อไปโอ้โหอันนี้มือสองแน่ๆเป็นลำโพงน่าจะเป็นลำโพงบลูทูธ
อะไรอ่ะ มือสองอ่ะ
ใช่อันนี้มือสองน่าจะเหลือให้ไปสัก1,000ได้ไหม
เฮ้ยแต่ก็คุ้มอยู่ได้เครื่องนี้มาเครื่องนี้มุกว่าน่าจะหลายเป็นหมื่นอยู่นะเนี่ย
เดี๋ยวกล่องนี้ซื้อมา 50,000
ใช่ไหม ก็ว่าน่าจะเป็นหมื่น
ยังไม่ถึงครึ่งเลยต่อไปนะครับโอ้โหเคส
มีเคส iPhone 13อ่ะเนี่ยใหญ่ขนาดเนี้ย
ไม่ใช่ ใช่เหรอ
นี่ไงใหญ่ขนาดเนี้ย iPhone 13กล้องมันใหญ่
นี่ iPhone 13ได้แล้วทุกคน iPhone 13 <laughs> ได้เคสอันนี้ก็เคส
อันนี้ มันเหมือนของพี่อันเก่าเลยดินะ
ไม่ใช่คล้ายเลยอ่ะทำไมเขาเฮ้ยคล้ายเลยอ่ะ
เออ พี่เคยใช้อะไรเนี้ยมุกจำได้
เหมือนเลยอ่ะ
เหมือน คือพี่เอาแอบมาใส่ไว้เนี่ย
บ้าซื้อมาเนี่ย
เอ้ย
บังเอิญเฮ้ยชิ้นต่อไปนะครับผมเป็นเฮ้ย
อะไรอะ
อะแดปเตอร์ของใหม่ปะเนี่ย
อะแดปเตอร์ของแท้ปะเนี่ย
ของแท้เนี่ยของจาก Apple เลยเนี่ย
แท้จริงเหรอ
ต่อไป อะไรเนี่ยโมเดลปะเนี่ย
เดี๋ยวเอามาทำไมก่อน
น่าจะเป็นโมเดล
เฮ้ย พี่เสือ
อะไร อะไร
ไอโฟน
บ้า
13
เฮ้ยใช่เหรอใช่สิคนสักเฮ้ย Pro Max
เฮ้ยมือสั่นเลยอ่ะ
ใช่เหรอ ฝันไปหรือเปล่าเนี่ย
พี่เสืออันนี้13แล้วเนี่ย13
13 Pro Max
มันเดี๋ยวมันแกล้งหรือเปล่า มันไม่มีโทรศัพท์อ่ะ
เอาแล้วโทรศัพท์อ่ะ
มุกว่าต้องโทรไปหาร้านมาแล้วแหละ
โอ้โห
ขนกำลังลุกเลยอ่ะ
เอาให้สายยังดีโอ้โหสายกี่บาทวะเนี่ย
มุกว่าโทรไปหาร้านเถอะเขาอาจจะลืมเอาโทรศัพท์ใส่ให้เราก็ได้นะ
อันนี้ไม่รู้โทรไปไหนสั่งไอ้นี่มาสั่งออนไลน์มา หมดแล้วทุกคน
ฟิล์ม
ฟิล์ม
เดี๋ยวดูก่อนว่ามันอาจจะซ่อนไว้ตรงไหนหรือเปล่า
ไม่มีแล้วเนี่ยหมดแล้วอุ้ย
เฮ้ย มันจะเป็นไปได้ยังไงพี่เสือ
หมดแล้วอ่ะเหลือชิ้นเดียวเองอะไรก็ไม่รู้เนี่ยกล่องน้ำตาล
ไม่ มันจะเป็นไปได้ยังไงอ่ะ ให้แต่กล่องมาโทรศัพท์ไม่ให้บ้าเหรอ
นั่นดิ
อันนี้ใบอะไรอ่ะ
ดูได้ครับ
โหใจหายเลยอ่ะ
มาเก็บเก็บเก็บทั้งนั้นโอ้โหไป
ใจหายเลยอ่ะ
ชิ้นสุดท้ายดีกว่าชิ้นสุดท้าย
เดี๋ยวขอดูกันยังไม่ได้ดูใบเสร็จเลยมันคือใบเสร็จอะไร
มันอะไรไม่รู้เดี๋ยวพี่ดูก่อนโอ้โหชื่อใครก็ไม่รู้มั่วแล้วเนี่ย ไปชิ้นสุดท้าย
ขอดูได้
ไหนไม่ใช่ใบเศษใบอะไรไม่รู้เก็บไว้เผื่อเราเอาเก็บไว้แกล้งเขาได้
อีกกล่อง
ชิ้นรุ่นสุดท้าย
ชิ้นสุดท้ายแล้วทุกคน iPhone แน่นอน
บ้าใครนี่ไอโฟนมาแต่
มุกว่าเดี๋ยวตอนนี้โทรไปหาเขาก่อน
มาดูดิมีแต่กระป๋องเปล่า
เฮ้ย
อะไรเฮ้ย
อีกแล้ว
กล่องเปล่าชัวร์
อุ้ย อันนี้กล่องหนักไม่เหมือนอันนั้น ไม่เหมือนอันนั้นพี่เสือ
เฮ้ยอันนี้ iPhone 13เดี๋ยว
หนักอันนี้มันหนักอันนี้มันเบา
เฮ้ย iPhone 13 ครับ13 Pro
แล้วมาดูนี้มันแกงหรือเปล่า เฮ้ย
เฮ้ย มีโทรศัพท์
เฮ้ยพี่เสือ
ของจริงไหมเนี่ย
ของจริง
เฮ้ยมีสายด้วย
เฮ้ย ทุกคน
เฮ้ยนี่ไงเปิด
เฮ้ยทุกคนไอโฟน13
เฮ้ยจริงเหรอเนี่ย
จริง
50,000
พี่เสือ แล้วอันนี้คืออะไรมันเอามาหลอกเราเหรอ
อันนี้คือกล่อง
อันนี้ Pro Max
อันนี้ Pro Max หลอกแต่ว่าคือ
อันนี้ Pro
สรุปเราได้ iPhone 13 Pro อันนี้13
3
Pro
เฮ้ยใช้ได้จริงนะทุกคนพี่เสือ
เฮ้ยมีซิมไหมมัน
ยังไม่มีซิมมันจะมีซิมได้ไงมุก
ไม่เอาซิมหนูมาใส่ไหมเอาซิมหนูมาใส่ดูมันใช้ได้เปล่า
ขนลุกเลยอ่ะ50,000ใช่ปะไปซื้อมาบ้างได้ปะคือได้อันนี้ก็คุ้มเลยเนี่ยเฮ้ยมัน
ใช่
เดี๋ยว
เฮ้ยสรุปได้
ทำไมดวงดีจังซื้อร้านไหนเนี่ย
ร้านอะไรวะบอยชื่อร้านอะไรวะ
ว่ามันอยู่ใน Shopee ยังไม่มีร้าน
มันภาษาอังกฤษอะเนาะใช่จำชื่อไม่ได้แต่ว่าสั่ง
เอาชื่อร้านมามั่งเฮ้ยมันได้เฮ้ยใจเต้นแรง <laughs> ดีใจกับพี่เสือนะทุกคน
สุดยอดครับผมได้แล้วครับ iPhone 13 Pro แต่ว่า พี่ก็มีแล้วดิพี่มีแล้วอ่ะ13 Pro Max เนี่ยของพี่
ก็เอาใช้สองเครื่องเลยไม่เป็นไร
เอามุก เลือกอะเลือกหนึ่งชิ้นมุกเลือกอะไรพี่ว่าอันเนี้ยดีสุดแล้วอันอื่นพี่ไม่กล้าให้หรอก
เอามุกเลือกเคสอันนี้เอาไว้ให้ใส่กับเฟซโฟน13ของพี่
เลือกเคสนี้งั้นพี่เลือกอันนี้ให้มุกแล้วกันมุกเอาไปเลยเพราะว่าพี่มีแล้ว
ไม่เอามันต้องแพงอ่ะกล่องละตั้ง50,000พี่เอามาให้มุกทำไม
ก็พี่ทำคลิปให้คนดูคนดูอยากดูก็ทำคลิปให้เฉยอันนี้ก็คือพี่บอกแล้วว่าให้มุกแบบเลือกไปเลยมุกว่ามุกจะเอา iPhone 13 ถ้าบอกเลือกได้ก็ได้แล้วไงก็เอาไปเลย
ไม่เอา
อันนี้ครับทุกคนเราก็ มอบให้เลย
ไม่เป็นไรเอาแจกเลยก็ได้แจกคนดู
แต่คนดู iPhone 13 Pro เลยนะ
ไม่เอามันแพงอ่ะไม่กล้ารับ
ผมยังช็อกไปเลยเนี่ย
มันได้จริงๆนะทุกคนของแท้ใช่ไหม
ของแท้ลองซิมเอาซิมมาใส่ดูซิมมาใส่ดูไหนๆซิมมาใส่ดู
อยากได้บ้างอ่ะโทรศัพท์กำลังพังเลย
ก็พอดีเลยโทรศัพท์พังเอาไปเลย
ไม่เอา
เอาไปใช้ก่อนเอาไปใช้ก่อน
จริงไหมเนี่ย
จริงความจริงคือ
ไม่เอาไม่เอา
ทั้งหมดเนี่ย
ทำไมอ่ะ
พี่แกล้งมุก
แกล้งเรื่อง
พี่ทำกล่องสุ่มนี้ขึ้นมาเองเพราะว่าพี่ซื้อโทรศัพท์เนี่ยมาให้มุกของขวัญวันครบรอบ2 เดือนที่แบบไม่ได้ซื้ออะไรให้ <laughs> อันนี้ซื้อให้มุกเป็นของขวัญเพราะว่ามุกบอกว่าโทรศัพท์เสียแล้วพี่ก็ติดต่อไม่ได้ด้วยก็เลยให้แบบเป็นของขวัญวันครบรอบ2 เดือน
จริงปะเนี่ย
ที่แบบไม่ได้มีของขวัญอะไรให้นะครับ
มันแพงอ่ะตั้ง50,000ป่ะใช่ไหม
ก็เกือบ 50,000 แต่ว่ามันใช้ประโยชน์ได้เยอะไงใช่ไหมบอย
จริงปะเนี่ย
จริงครับถ้ามุกไม่รับพี่โกรธมุกด้วยเอาดิเอาซิมมาใส่เอาซิมมาใส่ดีกว่าเอาซิมมาใส่ดีกว่า
มันแพงอ่ะบี
เอาซิมมาใส่เลยเอามาลองดูเอามาลองดูโทรศัพท์อยู่ไหนเครื่องเก่าอะที่มันพังอะ
ให้จริงปะเนี่ย
ให้จริงทุกคนรู้หมดแม้กระทั่งคนดูที่ดูอยู่ตอนนี้
มี
เอาซิมมาใส่เอาซิมมาใส่เอาซิมมาใส่
น่ารักอ่ะ ซื้อของจริงหรือของก๊อปมาให้เนี่ย <laughs> หยอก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 โอ้หยอกหยอกหยอกขอบคุณนะคะ
โอ้โห ครับผม
จะรักษาด้วยชีวิตเลย
<laughs>
<laughs> จะไม่ให้มันพังอีกแล้ว
โอเคครับผมก็ผมคิดว่าการที่ให้โทรศัพท์เนี่ยมันแพงก็จริงนะครับแต่ผมคิดว่ามันจะอยู่กับมุกแบบไปแบบหลายปีแล้วก็มันน่าจะใช้ประโยชน์ได้แบบเต็มที่ 100% นะครับไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปผู้หญิงชอบถ่ายรูปถ่ายวิดีโอแบบลง TikTok ถ่ายลง YouTube ก็ได้หรือว่าไปเที่ยวไหนก็จะได้ถ่ายรูปสวยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะได้ติดต่อได้ด้วยไม่ใช่แบบโทรก็ตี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 โทรศัพท์พัง เน็ตก็ส่งไปไม่ได้ไม่แบบ
เอ็นดูไหม เอ็นดูน้องเหรอ
โอเคครับผมก็อยากให้คนดูนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับแล้วก็กดคอมเมนต์ด้วยนะครับว่ารู้สึกยังไงคลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวขอตัวให้มุกไปเซ็ตค่าอะไรเรียบร้อยแล้วก็ไปใช้
นอนไม่หลับแน่เลย
<laughs> ทำไม
เล่นโทรศัพท์คืออะไรเล่นเราเล่นเราเล่น
ได้เลยก็ดีก็ดี
ไม่ก็ดีใจไงที่พี่ซื้อให้
<laughs> จะได้ตอบแชทพี่ไง จะได้ตอบแชทพี่ไปงั้นเดี๋ยวลาคนดูไปตั้งค่าโทรศัพท์ให้เรียบร้อยไปแล้วครับคนดูบ๊ายบาย รักษาดีๆนะ ดีมากลูก